ไม่ถึง2 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดลำพูนนะครับ
ไม่น่า
BigyausRun มาอีกแล้วนะจ๊ะ FC นะครับ วันนี้เราวิ่งสลากมัดย้อมลำพูนนะจ๊ะ
บรรยากาศก็ถือว่า ไม่แพ้กันนะครับสำหรับระยะทาง10 กิโลเมตรนะ
ใช่ ตอนนี้ขณะนี้เวลาตี 5:59แล้วอีก1 นาทีนะคะโหตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ครับผม เดี๋ยว
3 2 1 ขอให้วิ่งแบบสนุกสนานนะคะสำหรับ ระยะเส้นทางนะคะโอ้โห นี่คือการปล่อยตัวระยะประมาณ
เป็นระยะที่โลได้
ตอนนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆกันนะจ๊ะ FC นะครับ เดี๋ยว ชมข้างทางนะครับ สวยๆ ภาพดอกไม้นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับถนนเส้นนี้นะครับ เต็มไปด้วยนะครับภาพวาดผนังนะครับและบ้านเก่าสวยๆงามๆจริงๆ ตอนนี้เราเดินนะครับวิ่งมาถึงวัดพระยืนกันแล้วนะครับ จุดกลับตัวด้านหน้านี้แล้วนะครับ ได้ 2 กิโลครึ่งแล้วกลับตัวกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ สดชื่นมากนะครับ FC นะครับ วิ่งเดินตอนเช้านะครับ ร่วมงานนะครับ ออกกำลังกายชิวๆนะฮะ เน้นเข้าร่วมไม่เข้ารอบนะจ๊ะ สวยจริงครับ ภาพวาดฝาผนังนะครับ ตรงหน้าวัดนะครับ ยังไง FC มาดูนะครับ วัฒนธรรมนะครับ ชนเขาดั้งเดิมของชาวลำพูนนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ FC ตอนนี้เราอยู่แถวหน้าวัดนะครับ มีน้องๆมาต้อนรับเลยทีเดียวนะครับ เกิ่งโล ถึงละ ลำพูนนะครับ ลำพูน เส้นทางสวยงาม วัดหริภุญชัยนะครับ สลากมัดย้อมลำพูน
นะคะ9เด็กชาย ลำดับที่1นะคะเด็กชายภาคินชัยยะใจค่ะ ลำดับที่3เด็กชายกันวิทย์แสง
ข้างหน้า จะถึงแล้วจ้ะ
ลำดับที่4นายณัฐพงษ์อินพันธ์ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ ท่าน วิทยาสุภปันนะครับ
อึดใจเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ Congratulations นะครับ
คุณบรรจง วาลาวงศ์นะครับผม บนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ
5 กิโล สลากมัดย้อมนะครับลำพูนนะครับงานวิ่งเดินครับ
ประธานชมรมบรรจงรันเนอร์นะครับ
ท่านก็ยังเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนงานในครั้งนี้ด้วยนะคะบรรจงรันนิ่งค่ะ
ครับผม ให้มาข้างเวทีเลยนะครับ
ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปรับเหรียญกันเลยนะครับ
เดี๋ยวจะมอบแล้วนะครับสำหรับรุ่น
จุ๊บจุ๊บเหรียญหน่อยนะจ๊ะ
โอเคนะครับท่านจะตรวจสอบนะครับผม และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบ
สวยงามมากครับเหรียญนะครับโอ้โห
กิโลเมตรชายรุ่นอายุ 20-59 ปีนะครับ
เป็นเหรียญไม้นะครับนี่กำลัง
ลำดับที่ 1 นายกันกมลกันทักเกียรติ
ส่งตัว
ค่ะ
มีกระเป๋าพร้อมกลับบ้านแล้วด้วยนะฮะ ลำดับที่2นะฮะ เป็นคนทนนะคนทนแต่เขาเดินเร็วมาก
จริงๆวิ่งมาแต่ก็มาหลาย
และลำดับที่5นะครับนาย กันด้วยนะฮะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะสำหรับผู้หญิงเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะ รุ่นอายุ 20ถึง59
ผู้ลงกลุ่มหน่อย
20ถึง59 ปี
ครับเรียบร้อยครับ ผม
fun run นะคะ ระยะ fun run ค่ะ
ประสบความสำเร็จครับ
หญิงค่ะ
ต่อนะครับ
งานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรลองท้องกันหน่อยนะจ๊ะ FC โอกาสหน้าเจอกันใหม่ งานวิ่งที่ไหน เจอ BigyausRun แน่นอนนะครับ BigyausRun นะครับ Big เยา Channel
มีแกไปเอามา เอาข้าวต้มมามันเด้อ
สู้ๆ FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลิกนะครับ เราจะสู้ต่อไปนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน